สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ บ่าวนนท์ของเราก็กลับบ้านมาแล้วค่ะ เราจะมาถามนะนนท์ไหนบอกว่านนท์เข้าห้อง9 โมง มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่
กินขนมปังไหม
มัน
9โมงได้เข้าโรงพยาบาลหนึ่งอ่ะไปรอตั้งแต่7-8 โมงนะ
อ้าวทำไมได้เข้าไหนบอกว่า9 โมงกว่า
ไม่รู้ ไม่รู้หมอหรอก
มานั่งคุยกันก่อน เป็นยังไงบ้าง เอาเป็นยังไงนั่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 งตรงนี้มีพัดลม
เฮ้ย
เป็นยังไง ปุ่นนะเป็นตะเมื่อยเถอะ
นั่งทั้งวัน
นั่งแบบไหน
นั่งหลับ
นั่งหลับทั้งวัน
เห็นว่าเอฟเฟก
อยู่ฮะแย่งหลาน หิวข้าวแน่เลยได้อะไรกับข้าวมาบ้าน
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ต้มอะไรสักอย่างเลยพ่อลองไปซื้อ
อ่า แล้วโอนกินไหม
กิน
บ่ มีอะไรกินกินหมดครับพี่ แต่หุงข้าวให้ไว้แล้ว ก็ ตอนผ่าตอนออกมากี่โมง เข้าไปบ่ายโมงกว่าออกมากี่โมง
กี่โมง
4 โมงเย็น อุ้ย ต้องใช้เวลา เอารับไปบ่ายโมงครึ่ง
ผ่าแค่แป๊บเดียวเขาให้รอให้ฟื้น
บ่ายสองบ่ายสาม 4 โมง ก็น่าจะผ่าประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งได้
ชั่วโมงกว่าป่ะ ที่เหลือก็พักฟื้นรอให้ได้สติก่อน อันนี้น้องออกมาเอาพี่ออกมาปุ๊บก็นุ่นออกมาปุ๊บก็นนท์ก็กลับหรือว่าให้รอเข้าห้องพิเศษก่อนหรือว่ายังไง
ไม่เข้า
ทำไม
ไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหน
มันต้องพักฟื้นในห้องก่อนสักประมาณ
พักฟื้นตั้งนานแล้วพักฟื้นตั้งแต่อยู่ห้องผ่าตัดแล้วผ่าเสร็จก็พักฟื้นได้ ประมาณ2-3 ชั่วโมงแล้ว
อ่า
อยู่นี่ก็ เขาถามด้วยว่าห้องพิเศษมันได้ยังเขาบอกว่าจองอย่างก็จองตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ่า
เรารู้ว่าพรุ่งนี้จะเข้าห้องพิเศษ
ไอเขาใส่สายเยี่ยวไหม
ไหน
สวนสายเยี่ยว
ก็ปกติอาการอะไรก็ปกติ
น้องกินไม่หมดแล้วก็
เพิ่งโดนยาสลบแล้วมันก็สลึมสลือเลย
มันยังสลึมสลือหนึ่งอาการหลังการผ่าตัดเพราะว่าเราดม
เป็นไข้
ไอ้นี่ไอ้ยังสลึมอยู่กับยาสลบ เนาะพูดง่ายๆ
ก็มีไข้มันก็
ก็หนึ่งสั่น สองหนาว สามเหนื่อยเพลีย เพราะว่าเราทีนี้
มีออกซิเจนนะออกซิเจนไม่เข้าไป
สี่ก็คือเจ็บคอนะคะทุกคน เพราะว่ามันต้องใส่สายสอดเข้าไปในปากของเราเพื่อออกซิเจนอะไรของเขานี่แหละเออนั่นแหละดูหนังเอานะคะ ทุกคนก็ใส่สายในปากนั้นก็เวลาเราออกมาปุ๊บหลังผ่าตัดนะคะทุกคนมันจะเจ็บคอแล้วก็กลืนน้ำลายยาก แล้วก็บวกกับอาการอากาศร้อน แล้วก็เจอศพไข้นะคะ คืนนี้ต้องเช็ดตัว กับพรุ่งนี้คืนนี้ก็ยังไม่ให้กินข้าวเนาะเพราะว่ายังออกมาจากผ่าตัดอยู่ยังกินข้าวไม่ได้
กินไม่ได้หรอก คอ
น่าจะกินข้าวได้
มันลื่น
พรุ่งนี้เช้าไม่เช้าก็เที่ยงนะคะตอนที่ประสบการณ์จา
กินน้ำเหรอเขาให้กินน้ำก่อน กินน้ำกินนมอ่ะ
กตัวเองเคยผ่านะกิน
กินน้ำกินนม
นั่นแหละกินน้ำกินนมแล้วก็ กินข้าวบดข้าวต้มอ่ะก็คือข้าวบดเนี่ยทุกคนก็ว่าข้าวต้มแหละเขาก็มาส่งว่าข้าวต้มเลยค่ะแต่ว่ามันละเอียดยิบอ่ะ
ข้าวต้ม
<laughs> นะคะก็เป็นทานอาหารอ่อนๆก่อน พรุ่งนี้ไปไหมนี่
ไปแล้ว
เนาะไปสลับกับแม่ นั่นแหละไปสลับกันก็แม่เฝ้าตอนกลางคืนเพราะว่า มันจะมีผลข้างเคียงเพราะว่าโตมันร้อนนะคะ แล้วพัดลมก็เย็นดีเนาะพัดลมเนาะอยู่เตียงนะคะ อยากให้เห็นซะเหลือเกิน <laughs> กะเห็นหน้านั่งบ่
เห็น ผ่าตัดเสร็จก็หงุดหงิดเหมือนเดิม
ทำไม
คิดว่าผ่าตัดแล้วจะเปลี่ยนเป็นอีกคนใหม่
เอา ก็คนแบบนี้คนยังไงอ่ะคนนิสัยแบบว่าจังไหนมันเป็นคนขี้ใจร้อนอยู่แล้ว มันใจมันออกไปมันผ่าตัดเอาซีสต์ออกไม่ได้ผ่าตัดเอานิสัยหงุดหงิดออก <laughs> ก็ออกมาปุ๊บก็ เฟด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  ก็ ถือว่าด่าเราได้ก็ถือว่าหาย <laughs> ปกติดีใช่ไหม
ปกติ
นนท์ก็อยู่นอกอาคารเหรอ
ก็อยู่ข้างในนั่นแหละอยู่หน้าห้องผ่าตัด
อ๋อ
เออ
พ่อล่ะ
ก็อยู่หน้าห้องอยู่ด้วยกันนั่น
อ๋อ
เวลาเข้าไปเยี่ยมเข้าไปทีละคน
ทีละคนไม่ได้ให้ไม่ให้เข้าเป็นฝูง ไม่ให้เข้าเป็นฝูงว่ะไม่ให้เกาะกลุ่มกันไป ก็ มาพักฟื้นที่บ้านก็ต้องอยู่ห้องแอร์ ก่อน
ห้องล่างเอาสะดวก
เพราะว่า มันเดินเหินยากเนาะ
เดินเหินก็ขี่คอเลย
แผล แล้วมันอากาศร้อนค่ะมันจะเทให้แผลเฮา คันมันแล้วก็คันแหน่มันก็สิแดงแหน่นะคะที่ห้องแอร์ดีที่สุดนะคะ
ไม่ให้
ไม่ให้เหงื่อออก งดอาบน้ำสักประมาณ 3-4 วันก่อน <laughs> งดอาบน้ำก่อนนะคะ
ตัวแบบเดียว
บ่าวนนท์ของเราพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปสับเปลี่ยนกับย่านะคะกับแม่นะคะ ให้แม่ออกมาพักผ่อน หย่อนใจ กลางคืนนี่เฮาให้นอนนำบ่
ให้
บ่
รู้จะนอนตรงไหนจะทำไม ให้นอนตรงระเบียง
บ่
อยู่ได้กลางคืนนะแม่นอน
หมายความว่าให้เข้าไปเฝ้าอยู่ข้างเตียงผู้ป่วยไหม
ให้เนาะ แต่ก็นอนได้ แค่คนเดียว
เงาะป่า เงาะป่านะคะ ไม่ต้องไป ไม่ ไม่
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วนะ เอิญซื้อเบียร์ในแลนด์ไหมแคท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  ไปกับอานนท์ไป ไป ไป เขาไปซื้อของตัว ไม่ต้องเอานมไป
เดี๋ยวช่างก็กลับบ้านไม่ได้หรอก
โอ้คาซี่ข่อยเป็นที่นั่ง
โอ้โหได้ล้านหนึ่งนะครับ
กินเบียร์
เออเป็นบ้าบอยชื่ออะไรทางนั้น
เอาเสียอีเนาะ
เอากี่ขวดเจ้าเห็ด
เอาสัก
ดูคาซีนะคะ
นั่นบ่มีหมองนั่ง
อันซื้อให้ลูกนั่งเนี้ยบัดหาอันเมียพ่อได้พาลูกไปเลาะ
ไปไป
ลูกคอยบ่ต้องนั่งอยู่แล้ว
หุ้ยเบาคือ
คอยขับรถ เรียบแต่คุยก่อนไอ้บ่าว เอาไปคุยหน่อยก็ยังคุยเราซื่อๆหน่อย บอกคนบ้านบ่เด้อ เรา ผมไปนานเต้น
สรุปว่ามันเป็นกับคนขับไม่ได้เป็นกับเด็กใช่ไหม จับร้านดีๆเด้อเอ็งอย่าซิ่ง เรียกตุบน้อง
เนี่ยสีมันลื่นเลยเนี่ย ไอ้เนี่ย ช่างดูไว้เนี่ยมันมีทุกแผลเนี่ย ดูอ่ะ
ถ้าอยากได้สวยซื้อเลทไปเลย
ขัดให้ผม
เนี่ย เห็นไหม
นี่ไอ้ ปัญหาจะลือตรงลือตรงนี่แล้วเนาะ
อ่ะพี่นก
นี่นะเป็นสเปซนะ
นี่
ติ
ไปก่อน
เป็นตุ๊กงุ่มตรง
คักแท้ <laughs> คือสิบ่เฮ็ดเองจ้าคือบ่เฮ็ดเองจ้า
ไม่กลัวก็มีเงินซื้อนะครับ
เห็นไหมเนี่ย
ต่อเอาครับมันหา
ไอ้ตรงนี้มันโดนแล้วเกินเนี่ย
ใช้ได้ใช้ไปก่อนครับ
ช่วงนี้จน
เนี่ยคำว่าใช้ได้ใช้ไปก่อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ ใช้ได้ใช้ไปก่อน อันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน
แสดงว่าคำพูดนี้ผมใช้ได้กับทีมงานผมเลยนะครับ
เออ
ถ้าปาลีเออจริง นี่เจียงอันนี้พอ นี่ประบาลมัน
<laughs>
คือนี่จริงจะพูดรีบเลยแต่เอาโซ่เฮ้ยโน อะไรจะมาที่โมอย่างนะ
เอาไปอยู่ไว้นะ
ช่างก็จะมาสังสรรค์นะสังสรรค์ข้างอะไรข้างขยะ
นี่ตัวจะมือรถนี่นะบัตรอยู่ตาม
ที่นั่งมีเยอะแยะ
แต่
ไม่พากันนั่งค่ะ มานั่งข้างขยะนะ
รถตลาด
นี่ทางขยะ
มันเปิดไปมันก็เป็ดให้กัน
นี่เสียนิก
ไอ้กระตุกเรื่องเรื่องโนมา
เสียอี เสียนกนะคะ
นี่มันแตกนี่ไปธรรมดารถไทยก็จะเบิกตรงนี้เตะเนาะ
ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ
ยังดีเลย